คนดู <gasps> โอ้ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องคนดีคนเดิมของเรานะคะเป็นของอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อเกลนะคะคนเดิมซีซั่น3 EP 6 ซีซั่น4 EP 5 ซีซั่น5 EP 7 ซีซั่น6 EP 1 ค่ะคือน้องได้ทุกซีซั่นแล้วก็เลือกอีกนะคะเกลนะคะจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่ากาแลตซี่ค่ะ อุปกรณ์มีแค่8อย่างเองค่ะที่ไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
นะคะทุกคนเนื่องจากแบตเตอรี่กล้องเสื่อมแล้วนะคะเช่นคนเช่นกันนะคะหน้าไม่สวยเลยใช้กล้องสดนะคะปกติใช้ฟิลเตอร์ค่ะพี่พามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าค่ะอุปกรณ์ที่1นะคะกาวน้ำใสค่ะว่านหางจระเข้ค่ะสีฟ้าค่ะสีชมพูค่ะน้ำเปล่าค่ะทุกคน กากเพชรสีเงินนะคะน้ำยาทำสไลม์ค่ะเป็นบอแลกก็ได้เนาะถ้าบอแลกจะเข้มข้นมากถ้าใช้กับกาวน้ำใสเนื้อจะไม่ดีเลยนะทุกคนที่ตวงต่างๆนานานะคะวันนี้ต้องมีการตวงเป๊ะๆต้องไปซื้อมาใหม่นะคะทุกคนถ้วยใส1ใบค่ะนี่ใสพอไหมคะปลอนะคะวันนี้มาแปลกค่ะเพราะว่าปกติจะมาแนวยูนิคอร์นค่ะปลอ2ค่ะวันนี้ต้องตวงให้เป๊ะๆนะคะถ้าตวงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะน้องขู่ไว้ก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่นะคะทุกคนถ้าใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ
วันนี้สีกล้องแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะพรุ่งนี้อาจไม่ได้อัดคลิปค่ะไม่มีกล้องถ่ายแล้วทุกคนขั้นตอนแรกนะคะน้องบอกว่าให้กะปริมาณนะคะกาวน้ำใส100 ml ค่ะต้องกะให้เป๊ะด้วยนะคะเทลงไป100 ml ค่ะ100กาวลงไป100ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะใส่น้ำปริมาณ200ค่ะไม่มี200แล้วใส่102ครั้งนะใช่ไหมน้ำเปล่า200โอเคใส่102ครั้งค่ะ อ๋อน้องถึงบอกให้ใช้บอแลกนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นเจลมากๆค่ะเจลสุดๆเลย จริงๆนะเนี่ยจะรอดไหมน้องให้ทำสีชมพูก่อนนะคะแล้วบอกว่าให้ทำสีม่วงกับสีฟ้าตามเอ๊ะงงเลยสรุปมี3สี <laughs> งงงในงงนะคะ ใส่สีชมพู4หยดค่ะเมื่อกี้2แล้วนะ1 2แล้วก็ใส่เจลว่านหางจระเข้เท่าไหร่3ช้อนโต๊ะโอเคนี่นะคะเจลว่านหางจระเข้ค่ะจะหมดแล้วอ่ะ1 2 3น่าจะไม่พอสำหรับถ้วยอื่นนะเนี่ยต้องไปเอามาใหม่ค่ะคนเลยนะคะ ใส่กากเพชรสีเงินลงไปค่ะทุกคน โอ้โอ สักเท่าไหร่ดี สักเท่านี้เนาะ <gasps> สวยมาก <laughs> สวยมากจริงจังค่ะ เห็นไหมคะ สีใสใส่กับอะไรก็สวย ว้าว สวยมากๆ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย เพราะฉะนั้นพี่พาจะใส่บอแรกนะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่เป็น แต่ถ้าเป็นก็จะเป็นก้อนเลยอะทุกคน เป็นก้อนแข็งอะเดี๋ยวดูก่อนนะ เห็นปะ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 อ๋อ ต้องใช้บอแรกจริงด้วย แสดงว่าเกลเขาไปทดลองมาแล้วทุกคนต้องเชื่อนะคะ เวลาเราใส่บอแรกนะคะ เราควรจะคนไปด้วยแล้วใส่ไปด้วยค่ะ ทุกคนจะได้ประสิทธิภาพที่แน่นอน มั่นคง ชัดเจน โอเค ช็อกโกแลต นี่ นี่ โอ้โห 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 ยืดมากเลยค่ะ นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม โอ้ยืด เฮ้ยดี เนื้อดีต้องใส่บอแรกจริงด้วย ถ้าใส่น้ำยาปลาพาไม่เป็นนะคะ บอกเลยเนี่ยไม่เป็นนะคะ เพราะน้ำเยอะมากจริงๆค่ะ น้ำเยอะ สวยอะทุกคนสวยมากมายไก่กองเลย นี่ค่ะ แล้วน้องก็บอกว่าให้ไปทำกล้องมันจะแบบว่าสั่นๆ เห็นไหม เพราะว่าใช้ขาตั้งกล้องอันนี้สีดำตั้งเลยกับโต๊ะ มันก็จะทำให้เวลาเรามีความสะเทือนเนี้ย มันสะเทือนไปด้วยกันค่ะ ภาพวันนี้เลยออกมาไม่ค่อยดีเนาะ เดี๋ยวยังไงป้าว่าพาไปทำแล้วก็จะทิ้งไว้ให้ทุกคนดูดีกว่า ไปทำอีก2สีนะคะ โอเคทุกคนเราทำครบแล้วนะคะ อ้าวไม่สะดวกเลยอ่ะกล้องไม่ดีอ่ะทุกคนดูดิ มีความยืดยืดเหนียวเหนียวนะคะ สีสวยมากแต่ว่ากล้องแสงไม่สวยเลยอ่ะ <laughs> เราก็เอาถ้วยนี้นะ ถ้วยนี้เอาสีม่วงออกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาทั้ง3สีเข้าพร้อมกันทุกคน เข้าพร้อมกันแบบนี้ สีฟ้าทำไมนุ่มจัง โอเค อ่ะ น้องบอกว่าให้หย่อนเป็นแบบนี้ค่ะ อุ้ยสวยจริง สวยจริงแล้วไม่ได้ติ้งนังนะ ติ้งนังถี่ๆ ให้หยอดไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นปะ หยอดไปเรื่อยๆ แล้วให้ทิ้งไว้1วันก็จะสวยค่ะทุกคน จริงหรือเปล่า สีมันจะค่อยๆแบบเขาเรียกว่าไงอะกลืนกันหรือเปล่า ประมาณนั้น แบบสลับไปสลับมางี้งั้น โอเค ทาดากล้อง Papapha กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับสไลม์กาแล็กซี่ ทิ้งเอาไว้1คืนตามสัญญาเลยนะคะกลับกลายเป็นว่าเขารวมกันเป็นสีเดียวกันเลย แต่ว่ามีมิติอยู่นะแก ดูสิ เราจะปล่อยให้เขาไหลลงมานะคะ เขาเป็นเหมือนเยลลี่แหละค่ะตอนนี้ <gasps> โอ้ my god สวยมากทุกคน สวยจริงๆ จังๆเลยนะคะ ทุกคนว่าจะติดมือไหม มารอลุ้นกัน มาอุ้ยไม่ติดเลย ไม่มีติดมือเลยทุกคนเนื้อนิ่มมาก <gasps> น่าเล่นสุดๆ แสดงว่าเกลนี่คือแบบว่าวัดปริมาณมาจริงๆด้วยทุกคนถึงทิ้งเอาไว้ข้ามคืนก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ สไลม์ยังคงใสเลยนะ ใสเลยนะเนี่ยทุกคนคืนเดียว แล้วพอเราเล่นใช่ไหมก็ยังคงใสค่ะมีฟองเล็กน้อยถึงปานกลาง ตรงก้นนี่สวยมากทุกคนดู <gasps> โอ้ อลังการสุดทุกคนดูดิ <gasps> โอ้ยอยากให้เขาลงมาเป็นแพรแบบนี้เลยอะ่ะคือแบบพอมันเขาเรียกว่าไงมันเหลวมากใช่ไหม กากเพชรมันก็ลงไปก้นได้เร็วขึ้นไงนี่คืนเดียวนะ กว่าจะใส่ได้ทุกคนก็รู้เราต้องทิ้งกันเป็นอาทิตย์จะใส่ได้ขนาดเนี้ย อันนี้คือแค่คืนเดียวก็คือใส่แล้วอะอะไรแล้ว เวอร์วัง เอาออกมาจ้ะแม่จ๋า คือมันติดแหละดูออก <laughs> มันติด ว้าว ดูสิ เราหยิบขึ้นมานะคะดูความเป็นโอ้ทาเป็นเล็บเป็นเล็บเป็นเล็บแอบพี่พาชอบทำเล็บสีนี้ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ดูสิโอ้ คือเนื้อดีมากเนื้อเป็นเยลลี่เลยน้องบอกจะฟินเห็นไหมรอบๆนี้มันเป็นมิตินะอันนี้คือสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีม่วงเห็นไหมม่วงชมพูชมพูคือแบบ กาแล็กซี่สุดฤทธิ์แก เห็นไหมให้คะแนนน้องเกล10คะแนนเต็มค่ะ จริงๆอยากให้11มากๆเลยนะคะเนี่ย นี่ดูโอ้โหสุดยอดสวยใส น่าคบมากค่ะ <laughs> สวยใสไม่ไร้สตินะคะเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับคำถามของคนที่แชร์ทุกซีซั่นเกือบจะทุกซีซั่นอย่างนี้ดีกว่าจะถามอะไร Papapha กันบ้างน้องยังอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะเราตามไปดูกันเลยค่ะมาค่ะเรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะนี่จะให้ดูก่อนว่าดึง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 สวยมากสวยมากคือเป็นน้ำแบบสวยจะเก็บไว้เล่นนานๆเลยนะคะขอบคุณน้องเกลเนาะคำถามแรกแล้วพี่พาไม่ชอบสีอะไรคะนั่นนะสิจริงๆแล้วบอกเลยว่าส่วนตัวพี่พาไม่ชอบสีเขียวแต่พอรู้ว่าสีเขียวเป็นสีวันเกิดตัวเองก็ต้องชอบไหม คือชอบขึ้นมาเลยใช่ไหมพี่พาไม่ชอบสีม่วงม่วงแบบม่วงเข้มๆอ่ะไม่ชอบแต่ม่วงพาสเทลชอบค่ะ ก็ตอนนี้มันมีแบบหลากหลายสีสันเนาะจริงๆไม่ชอบสีม่วงนะคะ ถึงคำถามที่2ค่ะ พี่พาชอบดูทีวีช่องไหนคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูทีวีเป็นช่องเนาะส่วนมากเราดู Netflix แล้วก็ดู YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อก่อนชอบดูก็จะชอบดูช่อง3ค่ะทุกคน แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ Papapha อยากทำผมสีอะไรคะขอบคุณค่ะกดไลค์กันเยอะๆนะคะอยากทำผมสีที่บอกว่าไม่ชอบเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นั่นก็คืออยากทำผมสีม่วงย้อนแย้งไหมพี่พาไม่ชอบสีม่วงแต่อยากทำผมสีม่วงโอ้จริงแสดงว่าก็ไม่มีสีที่พี่พาไม่ชอบหรอกจริงแก เพราะว่าตอนนี้กาแล็กซี่มาแรงก็กลายเป็นเหมือนแบบชอบสีม่วงไปซะงั้นอันนี้ก็ม่วงนะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ยังไงยังไงพี่พายังไงก็ชอบทุกสีเลยนะคะโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้อีกแน่นอนนะคะยำสลามเละๆของเรารอติดตามให้ดีคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอเค